สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกระซิบบอกเล่านะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะเรามาแนะนำให้ชมกับ FORD RANGER นะคะ สองจุดห้า XLS Open Cab คันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบ ค่ะ แคปเปิดได้เกียร์ธรรมดานะคะ ทรงสวยๆค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีสันรอบคันสวยดูดีมีสไตล์ค่ะทุกท่าน ทรงสวยเชียวนะคะ ล้อแม็กก็งดงาม ดอกยางยังดีค่ะ ซื้อไปคือไปใช้งานขับขี่กันได้แบบสบายๆ ยาวๆไปเลยนะคะ สวยทั้งภายนอกภายในค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น พร้อมใช้นะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นี่เป็นสภาพของภายในค่ะทุกท่าน สวยงามเหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถอยู่ที่บ้านพระพุทธโคราช ท่านใดที่สนใจ FORD RANGER คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรพร้อมรายละเอียดของรถยนต์ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ซึ่งท่านสามารถที่จะติดต่อนัดหมายไปดูรถไปทดลองขับได้เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ